วันที่ 2 กุมภาพันธ์ บริษัทขายสินค้าเป็นเงินเชื่อ ให้บริษัท SME จำกัด มีรายการคือ สมาร์ทโฟน 1 เครื่อง เครื่องละ 12,000 บาท จัดทำใบส่งของ ใบกำกับภาษี ใบแจ้งหนี้ให้ลูกค้า มีเงื่อนไข 2/10 n/30 โดยต้องการแยกเล่มขายเชื่อ 0002 สำหรับลูกค้าต่างจังหวัด และลงบัญชีดังนี้ เดบิต 101305 ลูกหนี้การค้าต่างจังหวัด เครดิต 41105 ขายเชื่อต่างจังหวัด เครดิต 201104 ภาษีขาย เมื่อเข้าโปรแกรมเรียบร้อยแล้ว เราจะทำการเพิ่มบัญชีใหม่กันก่อนนะคะ โดยเลือกที่ระบบบัญชีแยกประเภท จากนั้นกด Workflow ค่ะ เลือก Set up Master File เลือกเพิ่มและแก้ไขผังบัญชี กด F3 เพิ่มค่ะ รหัสบัญชีคือ 41105 ชื่อบัญชีคือ ขายเชื่อต่างจังหวัด อยู่ในหมวดบัญชีใดของระบบ หมวด R นะคะ กด F10 บันทึกค่ะ รหัสบัญชีต่อมา คือรหัส 101305 ชื่อบัญชีคือ ลูกหนี้การค้าต่างจังหวัด อยู่ในหมวดบัญชีใดของระบบ หมวด A ค่ะ กด F10 บันทึกค่ะ เสร็จเรียบร้อยแล้วกดออกเลยนะคะ กดออกอีกครั้งค่ะ ต่อไปจะเป็นการทำการเพิ่มสภาวะการใหม่ และจับคู่หน้าที่บัญชีกรณีขายเชื่อ เลือกแยกตามเล่มเอกสาร กด F3 เพิ่มค่ะ รหัสสภาวะการคือ 04 ชื่อสภาวะการคือ ขายต่างจังหวัดค่ะ ต่อไปจะเป็นการจับคู่บัญชี โดยเราจะจับคู่หน้าที่บัญชีขายเชื่อ กับบัญชีขายเชื่อต่างจังหวัดนะคะ ช่องรหัสบัญชีให้ใส่จุดแล้วกด Enter เพื่อค้นหาค่ะ เราจะเลือกบัญชีขายเชื่อต่างจังหวัดค่ะ รหัส 41105 กด Enter เลือกค่ะ ต่อไปจะจับคู่หน้าที่บัญชีภาษีขายกับภาษีขายค่ะ ช่องรหัสบัญชีใส่จุดแล้วกด Enter เพื่อค้นหาค่ะ รหัสคือ 201104 กด Enter เลือกค่ะ และจับคู่หน้าที่บัญชีลูกหนี้การค้ากับลูกหนี้การค้าต่างจังหวัด โดยใส่จุดแล้ว Enter เพื่อค้นหาค่ะ รหัส 101305 กด Enter เลือกค่ะ เสร็จเรียบร้อยแล้ว กด F10 บันทึกค่ะ กดออกค่ะ กดออกอีกครั้งนะคะ ต่อไปจะเป็นการเพิ่มเล่มขายเชื่อ โดยเลือกที่ระบบขายและรับจองสินค้า กด Workflow ค่ะ เลือก Setup Master File เลือกเพิ่มและแก้ไขเล่มเอกสารและการเชื่อมโยงในระบบขาย ประเภทเอกสารจะเป็น SI ใบส่งของ ใบกำกับภาษี ใบแจ้งหนี้ กดโอเคค่ะ กด F3 เพื่อเพิ่มนะคะ รหัสเล่มเอกสารโจทย์บอกมาคือ 0002 ชื่อก็คือขายเชื่อต่างจังหวัดค่ะ ลงบัญชีสมุดรายวัน ให้ใส่จุดแล้วกด Enter เพื่อค้นหานะคะ เลือก SD สมุดรายวันขายเชื่อ กดเลือกค่ะ สภาวะการลงบัญชีที่ใช้ ให้ใส่จุดแล้ว Enter ค่ะ เลือก 04 ขายต่างจังหวัด กด F10 บันทึกค่ะ กด Yes ค่ะ กดออกได้เลยค่ะ กดออกอีกครั้งนะคะ ลำดับต่อไปจะเป็นการจัดทำใบส่งของ ใบกำกับภาษี ใบแจ้งหนี้ให้ลูกค้ากันค่ะ โดยเลือก Invoice สินค้า เลือก 1.2 ขายเชื่อ เล่มเอกสารให้ใส่จุดแล้ว Enter เพื่อค้นหาค่ะ เลือก 0002 ขายเชื่อต่างจังหวัดนะคะ กดโอเคค่ะ กด F3 เพิ่มค่ะ เลขที่และเลขที่อ้างอิงจะให้ระบบ Running ให้ ส่วนวันที่เอกสารเปลี่ยนเป็นวันที่ 2 เดือน 2 ปี 58 ค่ะ รหัสลูกค้าให้ใส่จุดแล้ว Enter เพื่อค้นหานะคะ โจทย์บอกมาคือบริษัท SME C3 กด Enter เลือกค่ะ รหัสสินค้าให้ใส่จุดแล้วกด Enter เพื่อค้นหาค่ะ โจทย์บอกมาคือ สมาร์ทโฟน G4 กด Enter เลือกค่ะ จำนวน 1 เครื่อง ราคาเครื่องละ 12,000 บาท เสร็จเรียบร้อยแล้ว จะได้ยอดสุทธิเท่ากับ 12,840 บาท กด F10 บันทึกค่ะ ระบบจะทำการลงบัญชีอัตโนมัติให้ ด้วยการเดบิตลูกหนี้การค้าต่างจังหวัด 12,840 บาท เครดิตขายเชื่อต่างจังหวัด 12,000 บาท และเครดิตภาษีขาย 840 บาท กด F10 บันทึกค่ะ ในที่นี้เราจะไม่พิมพ์จึงกด No นะคะ